ถึงหูเอาเข้าช้าหูมันนี่
ต่อไป
อ่าพอดีเลย
อืม
เนี่ยเห็นหูนี่ไหมเฮ้ย
หัวบุ่มเลยละบาน
ทำเบิ้งหน่อยสอด
เออคือสอดหน่อยแท้
อืม
คันนี้เขา
อืมยืนหนอนอยู่
วนบนหน่อยเลย
ต่อเข้าไปต่อเข้าไป
เอาอยู่อ่ะ
ต่อไป
เอาไปเนี่ย เอาละ
จับจับมันไว้มันขึ้นมาคันนั่งเครื่องก็ได้
หน่อยเดียวนี่ แต่มันจ่อแห้งนี่ก็ยันหัวบ่หมุนบ่เขา
อันเขาก่อนยังใส่แหวนใส่แหวนแล้วมั้ง
แต่แล้ว
ได้เนี่ยเนาะ มันเขาจังใช้เวียนอย่างนี้ดิมัน
พลิกดูพลิก
ไปเลยอัน
เอาคือยังขันอยู่ถึงมือเกี่ยวอะไรใส่
อืมเรื่องมันลงเออเพิ่นคันน้ำนี้คืออะไร
เดี๋ยวมันนะ มันทางนี้อยู่น่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหมุนไปทั่วหัวคนละ
บ่จับเนี่ย
คันนี้แหละมันพุดเวทหางแล้วมึงบัดนี้
เออ น้อยเพชรตัวนี้เกินนี่ เอาบากค้างบากนี่ให้เกินมันแล้ว
ตอนแล้วเปีย
แล้วจำไหน
เอาหน้าหายละแจกไปเลย
หูจักอยู่ว่าหน้าหาความสูงความต่ำมันนี่จะจำไหน
เนี่ยขี่หัวเสานี่
ฮะ
ขี่หัวเสา
เอาแน่นนะบ่ลูก
เนี่ย
ขี่หัวเสาไปเลย
มันก็ตึงตึงมือ
ขี่หัวเสาไปเลย เอาคือด้านออกดอกด้านออกไป
ยังเหียลงน้ำ <laughs> เฮงตีเฮงหลุด <laughs> ตามัน ตีก็น้ำหลุดไปน้ำ
เอ้ยเขาจะได้ขึ้นมาแบบนี้
ไปยัง
ถึงมาใช่อีกนะ
ผู้ดีนางมันวะ นางผู้ดีมันวะ
เขาได้เครื่องดุม
มันมันแก่แล้วนี่ข้าว
เออ
เอาวันนี้ฟันเนาะ
เอาลงจอนเอาเออ นี่ขาก็
ยก
บ่เอาบ่
สร้างประสบการณ์สูง
ปีนเข้าไปอยู่
ย่อขึ้นมาทาตั้งใจนั่น
อายุใช้งานก็หกสิบปี
ย่อขึ้นย่อขึ้น ยังมันให้สูดขึ้น ย่อขึ้น
บอกกันย่อไม่ได้สู้ดิ
เออ เขาบ่บานเนี่ยเก็บ เขาเนาะ พ่อพ่ออย่าทิ้ง
อยู่ซื้อๆว่าตนโอ้
โอ้คุณดอยตึงๆตัวนี้
หัวไว้นะ
ปึ๊บ เดี๋ยวเบิ่งกันครับ มันสิเป็นจังได
ถึงจะได้มั้ย
ตอนจบตอนสุดท้ายนี่เป็นจังไดมันสิคือส่งอีกคือเขาว่าบ่
บ่ได้ดังมัน อ้าวเมีย